ก้าวไวก้าวไกลกว่าใคร ก้าวก่อนก้าวล้ำนำสมัย คนไทยก้าวหน้ายิ่งใหญ่ ทีวีก้าวใหม่ 24 ชั่วโมงก้าวใหม่ของวงการทีวี ช่องทีวีของไทยทันสมัยทุกวินาที ดูโมเดิร์นไนน์ทีวีโมเดิร์นไนน์โมเดิร์นไนน์ดู
เมืองไทยรายวันคืนนี้เปิดตัวมอเตอร์ไซค์หุ้มเกราะกันกระสุนคันแรกของโลกค่ะ
ตามไปดูวิธีการเรียนการสอนพิเศษของโรงเรียนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งสอนให้เด็กๆรู้จักธรรมชาติด้วยการใช้ศิลปะครับ
ค่ะและสัมผัสวิถีชีวิตริมแม่น้ำแม่กลองอันแสนเรียบง่ายแต่งดงามในหนึ่งวันหนึ่งชีวิตค่ะ
และปิดท้ายกันด้วยลุ้นสู้ฝันกับการท้าประลองบันจี้จัมป์ประคองไข่ที่ไม่เหมือนใครครับ
ทั้งหมดในเมืองไทยรายวันคืนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเมืองไทยรายวันนะคะในค่ำคืนวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2546 กับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า
มอเตอร์ไซค์หุ้มเกราะ
มอเตอร์ไซค์หุ้มเกราะคันแรกของโลกค่ะ
ครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เมืองไทยเนี่ยก็ซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจากต่างประเทศก็มากนะครับแต่คันนี้เป็นฝีมือคนไทย
ใช่ค่ะ คนไทยนะคะซึ่งทำให้ประหยัดงบประมาณจำนวนมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ค่ะจนทำให้เราคิดว่าถ้าไม่คุยกันในเรื่องความภูมิใจของคนไทยในงานชิ้นนี้คงไม่ได้แล้วและผู้ที่ประดิษฐ์นะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะขอเรียนเชิญพรีทรงพลเอี่ยมบุญฤทธิ์ค่ะนะคะประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทพรีซิพาร์จำกัดนะคะสวัสดีค่ะนี่เป็นความภูมิใจล่าสุด
สวัสดีครับพี่พันธ์ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ล่าสุดเนี่ยคุณโบ๊ทเคยเห็นเกราะบางระจันไหมคะ
เคยครับ
ค่ะช่วยชีวิตตำรวจทหารไว้ได้เยอะหรือยังคะตอนนี้
ก็อย่างน้อยที่สุดก็ที่ประทายนะครับสภ.ประทายนะครับเขาก็ไหว้เสื้อเกราะผมอยู่เนี่ย
ค่ะ <laughs> ที่รอดมาได้
รอดมาได้ครับ
มีปืนที่ใช้จับสุนัขใช่ไหมคะปืนแหจับสุนัข
ยิงแหจับสุนัขจับผู้ร้ายกระสุนยางนี่ใช้บ่อยนะครับตอนนี้
ใช้
อืม
ครับรายล่าสุดก็ที่คลองหลวงที่ออกรายการ
บ่อย
เรื่องจริงผ่านจอ
ครับ
ที่คนเมาบ้ารัดคอผู้หญิงเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ
นั่นนะฮะโดนลูกซองยางลงไปล้มแล้วก็จับใส่กุญแจมือส่งโรงพยาบาลได้เลย
นั่นก็ปืนยางของผู้พันนั่นเองคุณโบ๊ท
ครับใช่ครับใช่
ไม่ตายแต่เจ็บมากครับ
เจ็บมากครับ
ค่ะ
<laughs> ครับเอางี้มาพูดถึงมอเตอร์ไซค์คันนี้ดีกว่าครับว่าทำไมคันนี้ถึงเรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์หุ้มเกราะคันแรกของโลกครับ
ครับผม ครับ อย่างนี้ครับคือแนวความคิดทำมอเตอร์ไซค์หุ้มเกราะนะคุณอัจฉริ
ค่ะ
ครับ
พรคุณจามรเนี่ยไม่ได้เกิดจากผมหรอก
ครับ
เกิดจากนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะชื่อพันตำรวจเอกประพันธ์จันเอมนะฮะท่านเป็นผู้
ครับ ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
กำกับอยู่สงขลา นะฮะอยู่ตชด.สงขลาท่านมีแนวความคิดจะทำมอเตอร์ไซค์จู่โจมทางยุทธวิธี
ครับ ครับ
อืม
ฮะแต่หลังจากเมื่อเดือนแล้วเนี่ยตำรวจไล่ล่าคนร้ายที่แหกด่านแล้วเสียชีวิตจากการโดนคนร้ายยิงเนี่ย
ตำรวจใช้รถอะไรคะ
ครับ
ใช้รถปิกอัพ
ตอนนั้น แล้วคนร้ายก็
นั่งไป4 คนคนร้ายก็หนีไปโดยรถยนต์เหมือนกันแล้วก็โ
หันหลังมายิง
ค่ะ
ผล่มายิงเลย
อืม
นะฮะตำรวจเสียชีวิตท่านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะตอนท่านนั้นไม่ได้ใส่เสื้อเกราะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ท่านผู้กำกับท่านนี้เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเอามอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธีเปลี่ยนเป็นหุ้มเกราะดีกว่าก็โทรมาหาผมว่าจะขอซื้อเหล็กไปทำบอกไม่ต้องหรอกมันมีโน้ตฮาวเยอะผมทำให้ฟรีๆดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ผมทำให้ <chuckles> ค่ะค่ะ
ก็เลยทำให้
ครับ
นะทำให้คืออย่างนี้ครับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ทั้งโลกปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกมอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธี
อืม
ถ้า
หมายถึงเดี๋ยวก่อนทางยุทธวิธีนี่คือหมายถึงที่ตำรวจทหารใช้กัน
ใช่ปัจจุบันใช้มาหลายสิบปีแล้วคือว่า
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นั้นจะต้องเข้าไปแอบซุ่มโจมตีตีแล้วหนีไงฮะแบบหมาลอบกัดเขาเรียกทางยุทธวิธีเช่น
อ๋อครับ ครับ
เอา RPG ไปเอาปืนกลไปไปยิงตึ้งเดียวแล้ววิ่งเลย
ยิงแล้วหนีไป
เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธีจุดเด่นเขาคือหนึ่งต้องมีขนาดเล็ก
ครับ
ซ่อนพรางได้ดี
เคลื่อนไหวเร็ว
มีอำนาจการยิงมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่มีแค่นี้พอไม่มีเกราะกำบัง
ครับ
นะครับแต่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่านี่คนร้ายรู้ว่าเรากำลังล่าอยู่
ค่ะ
รถเขาอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ครับ
ผมถามว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ตาย 100%
อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าหน้าที่เขา คุณสมบัติเขาต้องมี3อย่าง
ครับ
ค่ะ
1มีอำนาจการยิง นะครับ2เนี่ยฮะนี่อันนี้ติดอาวุธนะที่ VTR ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
2จะต้องมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่
อันนี้คือที่เขาใช้กันอยู่ก่อน
ครับ
ใช่แล้วอันสุดท้ายนะฮะที่ผมทำให้คือต้องมีเกราะป้องกันตัว
ก็คือ
ครับ
นี่เขาเรียก
เสริมเติมจากที่เขาเคยมีกัน
ใช่เขาเรียกมอเตอร์ไซค์ไล่ล่านั่นเองฮะจะต่างกับทางยุทธวิธีตรงที่ว่ายุทธวิธีไม่มีเกราะแต่ไล่ล่าต้องมีเกราะนะครับ
แต่
คืออันนี้ดัดแปลงมาจากที่มอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธี
อืม
ใช่ของตำรวจโดยเฉพาะเลยนะครับของตำรวจใต้โดยเฉพาะ
ใช่ไหม อืม
ค่ะเอาล่ะทีนี้ดัดแปลงแล้วมีอะไรบ้าง
ครับ แปลงยังไงอืม
ครับหนึ่งคือต้องติดเกราะกันกระสุนที่มีขนาดใหญ่พอที่จะบังทั้งคนขับและคนยิงอาวุธ
นี่เหมือนกับแผ่นเหล็กธรรมดา
อ่า
มาเป็นแต่ชุบแข็ง3 layer มี2ชั้นด้วย
อันนี้เหมือนกับที่ใส่ในเสื้อเกราะป่ะคะ
เหมือนกันครับเหมือนกันกับเกราะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
อย่างนั้นก็
สงครามนะครับ
รูนี้เป็นรูของอะไรคะ
อันนี้เป็นของอาก้าเห็นไหมนิดเดียว
อ๋อ
แต่ M16 ดูรูนี่
เกือบทะลุนะคะ M16
เกือบทะลุ ครับ
นี่ค่ะนี่
อันนี้ M16
นี่แหละฮะนี่ M16
M16
ถ้าดูจากด้านหลังนี่อื้อหือปริม
นี่แรงมาก
ทะลุไหมคุณโบ๊ท
ปริมเกือบฮะเกือบ
เกือบเกือบครับเกือบ
เกือบใช่ไหมคะก็
ครับเพราะ
ครับ
ไม่เจ็บ
M16 นี่ถือว่าสูงที่สุดของโลกแล้วในการเจาะทะลุทะลวงนะฮะ
ค่ะ แล้วรอยสะกิดสะกิดนี่ล่ะคะ
โอ้อันนี้ปืนกลมือนี่ไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย
ครับ
ปืนพกห้ามยิงฮะที่นี่
<chuckles>
ปืนพกไม่รู้สึกเลย
อย่าไปยิงเสียเวลา
ยิง
เดี๋ยว
เปล่า
มากระจกไม่แตกเปล่า
เอาต้องเอาสีแต้มเฉยๆนะครับครับ
<laughs> ครับ
แล้วนี่ล่ะคะกระจกเนี่ยค่ะ
นี่ครับอันนี้ปกติจะแพงมากถ้าซื้อจากต่างประเทศ
ครับ
บังเอิญเรามีพลาสติกพิเศษธรรมดาในประเทศไทยแต่ว่าถ้าผ่านกรรมวิธีพิเศษแล้วกันกระสุน M16 ได้
ครับ
นี่เป็นโน้ตฮาวอันหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นตรงนี้ตัวเดียวนี่หลายพันนะครับเนี่ย
คุณโบ๊ทลองมองมาสิเห็น
อันนี้
ชัดเลย
อันนี้สำหรับ ก็คืออ๋อหลบลงไปใต้
คนขี่
เห็น
ใช่ครับ
นี้ฮะเห็น
นะครับแต่ว่าต้องใช้
ใช่
ความสามารถต้องมีการฝึกฝน
เดี๋ยวผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งเชื่อไหมครับว่าช่องมองนี่ใหญ่กว่ารถถังอีก
ฮะ
อ๋อ
รถถังพลขับมองเล็กกว่า
เหรอฮะ
เหรอคะ
นี้ครับ
อันนี้เราไม่เคยไปรถถังเหมือนกัน
รถถังสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2นี่ช่อง
ค่ะ
ครับ
มองก็แค่นี้เอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตาเราใกล้จะเห็นพื้นที่อาจจะเห็นสโคปกว้างมาก
โอ้ เห็นว่าแผ่นนี้นี่แพงกว่าเหล็กเหรอคะ
ครับ
ปกติถ้าเป็นของนอกนี่ราคาสูสีกันเลย
ครับ
ครับโดยเฉพาะเป็น
โอ้
อันนี้
กระจกกันกระสุน
ครับอันนี้ที่เห็นนี่ทีมงานของเราไปลองทดลองศักยภาพมาเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ใช่
ดู VTR กันเลยครับ
ครับ ครับ
อันนี้คัน
นี่ไงครับ
นี่นะคะ
นี่ครับ
ซิ่งมาแล้วครับพร้อมทั้งมีนะนี่มีอำนาจการยิงคือคนนั่งหลังนี่เป็นคนยิง
ครับ
ค่ะ
นะคนขี่ข้างหน้าเนี่ยเป็นคนมองดูแล้วบอกว่าพอนะครับศัตรูหลบลงไปแล้วหรือยืนขึ้นมายังไม่ทันใช้อาวุธคนหลังจะฟังคนหน้าครับเพราะคนหน้าเห็นพื้นที่ข้างหน้าตลอด
อ๋อ
อืม
อ๋อค่ะ
และการยิงจากพลยิงด้านหลังเนี่ยสามารถจะยิงด้านข้างได้ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ต้องมีการฝึกนะ
ค่ะ
อ๋อมีการฝึก
ครับไม่ใช่ขี่กันอย่างธรรมดาได้นะครับ
ต้องมีการเอี้ยวตรงเอี้ยวตัวได้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ๊ะอ๋อมีแผ่นข้างๆอีก 2แผ่น
อ๋อมีสิครับเพราะว่าถ้าโดนเข่าแล้วนี่กระสุนจะแฉลบเข้าตัวได้
ค่ะ
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนหลังนี่ชักจะขอผมมากขึ้นคือว่าเอาตรงมือบิดกันหน่อยดีไหม
อ๋อกลัวมือกลัวโดนมือ
ชักตอนนี้ตอนแรกกลัวตัวฮะตอนกลัวหัวกลัวตัวตอนหลังชักจะกลัวมือแล้ว
ค่ะ
ไหนๆจะกันแล้วกัน
หมวก
ในราชการแล้วขอการครบเลยดีกว่า
ให้ครบ
นั่นผู้พันทำหรือเปล่าคะ
ฮานี่ผลิตในประเทศไทยครับ
หมวกเหล็กนะคะเสื้อล่ะคะ
ครับเป็นหมวกไม่ครับเป็นหมวกสังเคราะห์เหมือนกัน
เสื้อล่ะคะเสื้อเกราะก็คือ
ครับ เสื้อเกราะนี่เป็นเสื้อเกราะเหล็กนะครับ
ตอนนี้กันได้ทั้งตัวแล้ว
ใช่กันได้ทั้งตัวครับ
นี่
ครับอัน
นะฮะ
เรามีสาธิตให้ดู
นี้นะครับ นี่คุณผู้ชมจะเห็นในภาพนะครับว่าตอนนี้ยังเมื่อกี้เป็นแบบว่า
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะยิงด้านข้างคือคนยิงด้านหลังจะชะโงกออกข้างได้เห็นไหมครับออกข้างได้นะฮะอย่างเมื่อกี้ยืนยิงอันนี้ยิงด้านข้าง
ยังเรียบๆอยู่ตอนนี้โดนยิงหมดแล้ว ครับ
เอ๊ะสะบัดไหมคะเวลายิง
ไม่ละครับเพราะเป็น
ฝึกมา
ฝึกมาโดยเฉพาะโทษนะฮะทหารตำรวจพิเศษเนี่ยเขาฝึกด้วยยิงด้วยมือเดียวได้
อ๋อค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวครับ
อืม
ก็คือไม่ต้องไปแต่งเครื่องอะไรเพื่อรองรับตรงนี้
ครับ นะฮะ เคยกองกำลังรักษาพระนครนี่ยิง
ค่ะ
M16 โดยคนเดียวแล้วยืนบนรถ มอเตอร์ไซค์ยิงเลย <laughs> เพราะเรื่องนี้ง่ายครับ
ฝีมือดี
อืม
ค่ะนะคะนี่คือวิธีการโยกไปโยกมาได้เลย
ครับ ครับ หรือยืนยิงได้อย่างเมื่อสักครู่ใช้วิธียืนยิง
ครับ
ค่ะ
ไอ้ยืนยิงนี่จะเป็นอุปสรรคต่อคนข้างหน้าไหมครับ
นะครับ เขาต้องไปคนข้างหน้านี้ต้องได้รับการฝึกมาเพื่อรับน้ำหนักเหมือนกับเล่นกิจกรรมเหมือนกัน
ครับ
การขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าต้องเก่งพอสมควรต้องฝึกนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆใครก็ทำได้ครับ
ครับ
ทีนี้รถคันนี้ตอนนี้ใครใช้แล้วบ้างคะ
ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องส่งกลับไปให้ท่านผู้กำกับ ประพันธ์เนี่ยท่านทดลอง
ที่สงขลาตอนนี้อยู่ระหว่างทดลอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ครับอืม
แล้วก็ถ้าหากว่าหน่วยงานอื่นวันนี้ดูทีวีอยากจะมีบ้าง
ตอนนี้ติดต่อมาเยอะ เอางี้ฮะตอนที่หน่วยทหารอากาศนี้ไปช่วยอพยพคนไทยจากเขมรมาจากกัมพูชาเห็นไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่นั่ง 430 เขาใช้มอเตอร์ไซค์ไปล้อมรอบเครื่องบินนะ
อื
อ๋อ
ม
แต่มอเตอร์ไซค์นั้นเหมาะทางยุทธวิธีไม่เหมาะลักษณะอย่างนั้นเพราะไม่มีเกราะป้องกันตัวเ
ค่ะ
ครับ
ขาจะต้องหันหน้าเกราะเข้าออกจากเครื่องบินและข้างหลังเข้าหาเครื่องบินนึกออกไหมพร้อมจะยิงทันที
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้มอเตอร์ไซค์ในการช่วยคนไทยต่างประเทศอะไรเนี่ยมันมีประโยชน์ครับ
และนี้นี่แพงไหมครับในการปรับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เปลี่ยนรูปร่างของมันเนี่ยครับ
ครับผมไม่เกิน 30,000 เฉพาะเกราะ นะครับถูก
30,000
30,000 บาทเท่านั้นเองนะ
มากๆเลยครับ เอาฮะเกราะอ่อนที่ตำรวจใส่และเป็นของนอกราคาเท่าๆกับเกราะนี้ทั้งตัวแล้ว
ค่ะ
ครับถ้าทำจากเมืองนอกตัวนี้เป็นแสนหลายแสนด้วย
ครับ
แล้วอย่างนี้ผู้พันต้องไปจดลิขสิทธิ์ไหมคะ
อย่างนี้ครับผมว่าผมทำให้กับตำรวจไทยทหารไทยใช้นะคงไม่มีใครมาลอกของเราง่ายนะครับแต่ต่างประเทศไม่แน่ นะเพราะผมไปต่างประเทศมาแล้วนะครับต่างประเทศสนใจมากวันนี้หน่วย
<chuckles>
เฉพาะสถานทูตติดต่อ3ที่เรียนแค่นี้ก่อน
ครับ
เหรอคะรถคันนี้
ครับ
เรียนแค่นี้เลย
เอ๊ะไปดูภาพ
ภาพ
ครับครับการ
อาก้าที่ว่ายิง
นี่
อาก้า
เข้า
นี่อันนี้
ยิงแล้วเป็นยังไง
นะคะว่าเป็นยังไงดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับผม เนี่ยนะครับ
อา
อันนี้ MP5 ก่อนนี่คือปืนกลมือที่ใช้กันตลอดนะครับเดี๋ยวค่อยดูยิงนะครับ เนี่ยฮะนิดเดียวมีรอยนิดเดียวสะกิดนิดๆเท่านั้นเองนะฮะสะกิดนิดๆนะครับ
นี่ครับรูนี่เลยครับ นี่ครับ
ครับนะฮะอันนี้อาก้าแหละครับเนี่ยท่านผู้การดำรง
9
เรืองฤทธิ์จะเป็นผู้ยิงเองจากสพกหนะฮะ นะครับ อาก้านี่คือผู้ก่อการร้ายใช้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ อาก้านี่ลึกไปยังไม่ถึงแผ่นที่2เลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะเห็นนี่นะครับลึกไปยังไม่ถึงแผ่นที่2นะครับเพราะฉะนั้นเรายิงปืนกลมือยิงอาก้านะครับปืนพกไม่ต้องยิงครับแล้วมีรอยหนึ่งยิง M16 นะเนี่ยผมเดินเข้าไป
ถ้าเอาปืนพกมาขอให้มอบตัว
ปืนพกไม่มีประโยชน์ครับ
อย่าหาญสู้นะคะ
<laughs>
เสียเวลาเปล่านะครับเปลืองกระสุนเปล่าๆ
เพราะว่า ครับอันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอหางดงรองผู้กำกับนี่หิ้วเสื้อเกราะคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะหิ้วโล่ไปเลยเข้าไปหาคนร้ายที่ขายยาบ้า
ครับ ครับ
บอกว่ายิงมาสิหาทางยิงให้ได้ปรากฏว่าเขายอมมอบตัวพร้อมปืนเลยครับเพราะยิงตำรวจไทยไม่ได้นี่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะอันนี้เรื่องจริงแต่มากไปกว่านั้นคือเป็นความภูมิใจของคนไทย
ครับ ครับผม
ใช่แล้ว
และที่ภูมิใจคือรับใช้ชาติด้วยนะคะตำรวจทหารที่ใช้พ่อค้าอะไรที่จะไปทำผิดสั่งซื้อมา
ใช่ครับใช่ ครับ อ๋อเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งฮะทั้งหมดเนี่ยได้งบจากกองทุนสนับสนุนการวิจัยสำนักนายกสกวครับ
ต้องขอชื่นชมขอขอบพระคุณด้วยนะคะ
ครับต้องขอบพระคุณด้วยครับผม
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณและขอ
ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
แสดงความยินดีกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่เป็นประโยชน์กับคนไทยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ